คนละครึ่งเฟส ห้า มีลุ้น ผู้มีสิทธิ์เตรียมตัวเลยหลังสิ้นสุดคนละครึ่งเฟส สี่ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ชาวไร่ชาวนา ประจำวันพุธที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ คนละครึ่งเฟส ห้า มีลุ้นวงเงินเท่าไหร่ผู้มีสิทธิ์เตรียมตัวเลยหลังสิ้นสุดคนละครึ่งเฟส สี่ใช้จ่ายถึง สามสิบ เมษายน หกห้า ลุ้นต่อคนละครึ่งเฟส ห้า อัปเดตโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ นายพรชัย ธีระเวช ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผย ความคืบหน้าการใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส สี่ โครงการระยะที่สี่ จากข้อมูลสะสมณวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ เวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาพบว่า มีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งเฟส สาม ประชาชนกลุ่มเดิมจำนวน ยี่สิบห้าจุดสามสอง ล้านราย ซึ่งมียอดใช้จ่าย สี่หมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบสองจุดสอง ล้านบาท และมีผู้ใช้สิทธิ์ที่เป็นประชาชนทั่วไป ที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สาม ประชาชนกลุ่มใหม่จำนวน เจ็ดจุดสาม แสนราย ซึ่งมียอดใช้จ่าย แปดร้อยยี่สิบห้าจุดสาม ล้านบาท รวมผู้ใช้สิทธิ์ทั้งหมดจำนวน ยี่สิบหกจุดศูนย์ห้า ล้านราย และยอดการใช้จ่ายรวม สี่หมื่นหกพันเจ็ดสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย สองหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดห้า ล้านบาท และรัฐบาลร่วมจ่าย สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาท คนละครึ่งเฟส สี่ มียอดใช้จ่ายสะสมแบ่งตามประเภทร้านค้าได้แก่ ร้านอาหารและเครื่องดื่ม หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ดจุดสาม ล้านบาท ร้านทองฟ้า แปดพ พัน สิบแปดจุดหก ล้านบาท ร้านโอท็อป สองพันหกสิบสี่จุดหนึ่ง ล้านบาท ร้านค้าทั่วไป หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดหก ล้านบาท ร้านบริการ แปดร้อยสองจุดหก ล้านบาท และกิจการขนส่งสาธารณะ แปดสิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาท โดยมีประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จทั้งหมด ยี่สิบหกจุดเจ็ดสาม ล้านราย ทั้งนี้มีประชาชนกดยืนยันสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งระยะที่สี่แล้วจำนวน ยี่สิบห้าจุดแปดหนึ่ง ล้านราย จำนวนผู้ใช้จ่ายโครงการคนละครึ่งระยะที่สามจำนวน ยี่สิบหกจุดสามห้า ล้านราย สำหรับผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการระยะที่สี่มีผู้ประกอบการเข้าร่วมแล้วจำนวน หนึ่งจุดสามห้า ล้านราย โดยเป็นผู้ประกอบการรายใหม่ สองจุดสี่ห้า หมื่นราย อย่างไรก็ตาม ประชาชนสามารถใช้จ่ายโครงการระยะที่สี่ได้จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับประชาชนกลุ่มเดิมที่ยังไม่ได้เริ่มใช้สิทธิ์ภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสองจุดห้าเก้า น จะถูกตัดสิทธิ์เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ ทันที ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส ห้า แหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังให้ข้อมูลว่า หากสถานการณ์เศรษฐกิจและการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงมีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก คนละครึ่งเฟส ห้า น่าจะยังมีต่อเพื่อช่วยเหลือประชาชน แต่จะออกมาช่วงไหนเดือนไหน นายกรัฐมนตรีน่าจะให้ทางกระทรวงการคลังติดตาม ซึ่งขณะนี้เหลือเวลาอีกสองเดือน ส่วนวงเงินคนละครึ่งเฟส ห้า เป็นจำนวนเท่าไหร่ คงต้องรอดูสถานการณ์ภาวะเศรษฐกิจ และการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน ได้รับความเดือดร้อนด้วย ที่สำคัญคือฐานะการคลังของรัฐบาลด้วย แต่เชื่อว่าหากสิ้นสุดโครงการคนละครึ่งเฟส สี่ น่าจะมีต่อแน่นอน ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านที่ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ